ครับแล้วก็ลุงหว่างก็รดน้ำต้นไม้ต่อนะครับ เอฟ ซี นะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีทุกคนนะครับที่คอยเป็นกำลังใจให้ลุงหว่าง นะครับ ครับแล้วก็ชมคลิปชมโฆษณาเป็นกำลังใจให้ลุงหว่างในเด้อ เอฟ ซี นะครับเพื่อจะมีค่าให้น้องตองได้ อ่าไปโรงเรียนนะครับ นี่ก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีทั่วโลกนะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับมีความสุขมีความเจริญนะครับ เดี๋ยวรดน้ำต้นไม้ต่อนะครับพี่ หนาวหนาวหนาว สายยางมันสุดแล้วนะครับสี สายยางมันสุดแล้วเดี๋ยวลุงหว่างกลับคืนก่อนนะครับสี กลับคืนก่อนนะครับ เพราะว่าสายยางมันสุด เดี๋ยวลุงหว่างก็กลับคืน กลับคืนซิก่อน หันมาด้านนี้ก่อนนะครับสี่ หันมองมาด้านนี้นะครับจี ทึบอ่า อากาศก็เย็นแล้วเด้อ เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศก่อนยังไม่เห็นแดดอยู่นะครับ เอฟ ซี ทั้งที่จะสองโมงกันแล้วนะครับ แดดยังไม่ออกอยู่เลย ก็เห็นแสงแดดแล้วนะครับ เอฟ ซี แดดขึ้นแล้ว เราก็ชมดอกไม้ต่อนะครับ เอฟ ซี นะครับจากรดน้ำ เสร็จเรียบร้อยก็ มาชมดอกไม้สวยๆต่อนะครับ เอฟ ซี นะครับต้นนี้ก็สวยนะครับ ต้นนี้ก็สวยนะครับ เอฟ ซี นะครับสวยงาม ทุกจุดทุกมุมนะครับ เอฟ ซี ครับนี่ก็ดอกไม้ก็มีหลายหลากนะครับอันนี้ก็ดอกดาวเรืองนะครับ เอฟ ซี นะครับดอกดาวเรือง นะครับก็ดูเลยนะครับ เอฟ ซี ก็สวยๆทั้งนั้นเลยดอกไม้เต็มต้นแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับชมดอกไม้ กับบรรยากาศดีๆกันก่อนนะครับ เอฟ ซี โอ้ยสวยสวยครับ เอฟ ซี มาดูใกล้ๆกันก่อน นี่นะครับสีแดงสีขาวสีเหลืองครบสีนะครับดอกไม้นะครับ เอฟ ซี ดอกไม้เจ็ดสีพอละสีหรือว่าถึงเก้าสี นี่นะครับดูเลยครับ เอฟ ซี อ่าสวยๆงามๆทั้งนั้นเลย ดอกไม้ในสวนนะครับ เอฟ ซี ดอกไม้ในสวนนะครับเราดูแลเราก็ชื่นอกชื่นใจนะครับเห็นดอกไม้สวยๆงามๆนะครับก็เข้ามาชมก็ มีความสุขนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับ สวยงามสวยงามครับ เอฟ ซี ดอกไม้ในสวนสวยงามมากมาก มากมายหลายสีนะครับสีโอ้สวยจริงๆนะครับสีผม ดอกไม้เล็กๆน้อยๆฝนก็ตกระยิบระยับแล้วนะครับสี นะครับ ไม่น่าละบรรยากาศหนาวนะครับฝน อยากตกนี่เองนะครับสี